ครับสวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับกับ ไมค์ gunplamore Channel นะครับก็วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับงานของ Blokees นะครับผมตัวนี้เป็นงานของ เอ่อ Galaxy Version ศูนย์แปด นะผมเพื่อนๆนะครับกับตัวของ เอ่อ Unicron นะครับผมนะอันนี้ก็เป็นเฉพาะแค่ส่วนหัวนะเพื่อนๆตัวนี้ ไม่ใช่เป็นงานสุ่มนะฮะอ่าร้านในร้านร้านร้านหนึ่งในแอปส้มเนี่ยเขาจะระบุไหมว่าเราต้องการเบอร์อะไรนะครับแล้วก็จิ้มเลือกไปนะครับผมก็เลือกเป็นตัวของยูนิครอนไปแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเออมันน่าสนใจดีนะครับเพราะว่าหัวมันใหญ่นะครับผม ใหญ่มากไหมก็ประมาณกำมือเด็กนะครับผมนะกำมือเด็กนะครับผมก็ก็โอเคนะผมว่าดีนะครับผมสวยดีรายละเอียดของตัวงานก็ดีด้วยนะครับราคาก็ไม่แรงมากร้อยเอ่อสองใบแดงมีทอนนะเพื่อนๆนะครับผมนะฮะก็ถือว่าเป็นงานที่น่าเก็บนะครับผมเพราะว่าน่าเก็บเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นงานแท้งานลิขสิทธิ์นะครับงานที่ได้รับลิขสิทธิ์แท้มามันก็เลยแบบเออมันน่าเก็บนะครับผมแล้วก็ มันก็สีสันค่อนข้างสดใสนะครับผมนะฮะ <coughs> ราคาไม่แรงด้วยนะผมนะแต่ว่าก็จะรอของนานประมาณสักเกือบเกือบเอ่ออาทิตย์กว่าๆเพื่อนๆก็จะได้ของมาแล้วนะผมนะฮะตัวนี้ก็ยูนิครอนนะครับตัวนี้ การประกอบไม่ยากนะครับผมนะฮะตัวนี้ <coughs> ไม่ยากเลยนะครับแล้วก็ สิ่งที่มันทำให้ผมชอบนี่คือการประกอบเนี่ยมันจะมีเป็นสามเฟสเฟสแรกคือโครงหน้าที่เป็นเหมือนกะโหลกครับผมเฟสสองก็คือจะเริ่มมีชุดเอ่อชุด เอ่อแก้มข้างเอ่อเนี่ยชุดเข่ามาแล้วก็สุดท้ายจะเป็นชุดใบหน้านะครับผมนะฮะมันจะมีสามขั้นตอนนะครับผมก็คือจะ ทำตามขั้นตอนนะครับผมนะฮะก็ผมรู้สึกว่าประกอบงาน Blokees อ่ะ ประกอบแล้วสนุกนะครับผมนะฮะแล้วก็พลาสติกนี่ก็คือว่าโอ้โอเคมากดีมากๆพลาสติกค่อนข้างที่จะนุ่มมือมากๆแล้วก็ ประกอบไปเพลินๆนะเพื่อนๆนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ รู้สึกว่าในร้านที่ผมซื้อเนี่ยมันจะมีอีกชุดเอ่อมันไม่มันจะมีชุดไฟขายด้วยเพื่อนๆนะครับชุดไฟเนี่ยคือจะต่อจากด้านในนะครับผมจะเป็นเอ่อสายไฟสองเส้นเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับต่อเข้ากับดวงตาด้านในนะผมเพื่อนๆนะฮะ นะครับดวงตาด้านในเป็นยังไงเดี๋ยวให้ดูในคู่มือต่อ เดี๋ยวผมจะให้ดูในคู่มือต่อนะครับ อ่า ดวงตาด้านในนะครับมันจะอยู่ในขั้นตอนของการประกอบเฟสแรกนะครับผมนะฮะ มันจะเป็นชิ้นเขียวๆกลมๆนะฮะ เขียวๆกลมๆอยู่ข้างในอ่านี้อันนี้เป็นดวงตาข้างในนะครับเพื่อนๆที่นิ้วผมนะเห็นไหม ให้ดูใกล้ๆอ่า นะครับ อ่าชิ้นนี้จะเป็นชิ้นดวงตาด้านในนะครับผมมันจะมีชุดไฟที่ เอ่อใช้การเอากาวติดนะครับผมแล้วก็จะมี สายไฟแยกขึ้นมานะครับแปะแล้วก็ไปจิ้มที่ตัวลูกตาเขียวๆเนี่ยนะครับผมแล้วก็ประกอบเข้าไปนะครับผมนะฮะ แล้วเวลาเปิดก็คือจะใช้เป็นการเคาะนะครับผมพอเคาะเนี่ยก็คือจะมีไฟที่ตาติดอ่านะครับผมนะ นะครับผมนี่ครับ การประกอบนี่ มันจะขึ้นเป็นโครงหน้าเพื่อนๆเห็นไหมเป็นโครงหน้ากะโหลกก่อนอ่า แล้วจะมีพวก หลังหัวนะครับ นะครับครอบหัวสีเหลืองนะครับผมจะเป็นขั้นตอนแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายจะเป็นเรื่องของชิ้นข้างแก้มแล้วก็เป็นเขานะเพื่อนๆนะครับ นะฮะ นะครับก็ถือว่า เออมันน่าสนใจดีนะครับแล้วก็มันจะแถมเป็นตัวฟิกเล็กๆนี่มาให้นะครับผมนะเพื่อนๆอีกหนึ่งชิ้นนะครับน่าจะเป็นยานอะไรสักอย่างยานอาร์คหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมนะ ก็มันมีแค่นี้เพื่อนๆผมก็หวังว่าในอนาคตนะ ถ้า Blokees มีโปรเจกต์นะกล่องสุ่มนะทำพวกเป็นชิ้นส่วนตัวก็ได้เป็นชิ้นส่วน bird ก็พอเงี้ยเออถ้าเอามาทั้งตัวก็เอาเป็น bird ก็พอนะครับชิ้นส่วนด้านล่างเป็นช่วงอกช่วงไหล่ก็ได้นะครับผมนะผมว่าตัวนี้น่าสนใจเพราะว่าจุดขยับมันก็มีแค่อ้าปากอ่าอ้าปากเนี่ยอ้าปากดูแฟใช่ไหม มันอ้าปากได้แล้วก็เขาเขียวนี่ก็ อ่าขยับมานิดหน่อยเพื่อนๆนะครับผมนะฮะอ่ะด้านล่าง ดูนะครับลองรายละเอียดเส้นสายมีมาให้ครบๆนะเพื่อนๆนะครับนะฮะ นะครับก็ งาน ชิวๆนะครับผมประกอบชิวๆประกอบแป๊บเดียวเสร็จตั้งโชว์เก็บใส่ตู้นะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ของเพื่อนๆ whatever ก็ได้หมดครับราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทนะก็ลองไปหากันดูนะเออมีการ์ดมีการ์ดเออมีการ์ดให้ด้วย อ่าโอเคก็ประมาณนี้สำหรับคนที่เอ่ออยากหาอะไรที่มันเบาสมองประกอบดูก็งานของ Blokees ก็ผมว่าก็น่าจะ น่าน่าเอามาประกอบเล่นนะมันก็ไม่ถึงกับเครียดมากไม่ถึงกับต้องแบบ เอ่อดูแล้วดูอีกว่าจะประกอบชิ้นส่วนไหนลงอันไหนถูกไหมอะไรเงี้ยไม่ต้องเครียดตรงนั้นมันไม่มีนะครับผมเพราะชิ้นส่วนมันน้อยแล้วก็เป็นยังไงเป็นบอลจอยด้วยนะครับผมนะฮะ ก็ ยังไงก็ ลองไปดูนะครับผมนะครับร้านที่เพื่อนๆรู้จักก็ลองไปค้นจิ้มจิ้มกันดูนะครับผมนะฮะ อ่ะ สำหรับงานของกันพลาที่ผมจะรีวิวต่อในคลิปหน้าจะเป็นตัวของ Destiny Gundam Spec ทู นะครับตัวเอ่อเป็น part ของ Final Battle นะผมที่ จะมีข้อต่อเป็นสีแดงนะครับผมอันนี้ก็ลองหน่อยนะเพราะว่าผมควานหา ตัวนี้นานมากเพื่อนๆแล้วก็ รู้สึกว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่ราคามัน สี่ร้อยกว่าบาทผมก็ไม่ได้สนใจอะไรพอไปเจอร้านร้านหนึ่งแล้วราคามันตกลงมาเหลือสองร้อยกว่าบาทโอเคก็ลองดูไม่รู้ว่าจะได้เป็นตัว Final Battle จริงๆหรือเปล่านะก็ลุ้นๆดูว่าแต่ว่าร้านที่ผมดูเนี่ยก็ถือว่าดูแล้วค่อนข้างน่าเชื่อถือเพราะว่า เออรีวิวมีแล้วก็สินค้าราคาค่อนข้างโอเคนะครับผมแล้วก็มีหลายๆตัวที่แบบเออผมก็ไม่ได้ตามมานานมากก็มันมีตัวใหม่ๆขึ้นมาเยอะนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นผ้าของ ไอ บี โอ กบนะฮะแมโลดี้นะครับมีทั้งสามสามสี อ่าหรือจะเป็นพวก เอ่อ งานของ อาร์ จี นะครับเอ่อ อาร์ จี ไฮนูเคยเห็นแล้ว อาร์ จี เอ่อซาซาบิอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มี เอ็ม จี ซาซาบิซึ่งราคาหกร้อยกว่าบาทเออมันจะยังไงวะหกร้อยกว่าบาทนะครับสีขาวนะเออนะครับก็เดี๋ยวรอให้ของมันมาก่อนเพราะช่วงนี้มันของมันน่าจะนานแล้วครับผมมันจะมาช้านิดนึงเพราะว่ามันไม่ใช่ เออมันเป็นร้านจีนอ่ะถ้าเป็นร้านไทยมันก็อาจจะราคานี้คงไม่ได้ถ้าเป็นร้านจีนเนี่ยราคาก็ประมาณนี้แต่ว่าก็ต้องรอของกันนานนะครับผมเป็นอาทิตย์นะก็เดาๆว่าประมาณวันที่ยี่สิบ หรือยี่สิบห้าเนี่ยครับน่าจะได้ของเดี๋ยว ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆนะครับยังไงกันพาผมก็จะ <laughs> จะพยายามกลับมารีวิวนะนะครับตอนนี้ก็คือรีวิว Transformer ไปก่อนเพราะว่างาน Blokees ก็ถือว่าเป็นงานที่น่าสนใจนะครับผมแล้วก็เป็นงานที่เอ่อผมว่า ก็ช่วงนี้เขาก็มาแรงนะครับผมนะฮะเหมือนเหมือนว่าจะทำเป็นตัว Bumblebee ภาค Bayverse ด้วยนะเพื่อนๆก็เดี๋ยวลองดูว่ามันจะมาจริงๆหรือเปล่านะครับผมนะฮะนะครับส่วนไอ้ส่วนของยูราปาร์คเขาทำแล้วก็ไม่เป็นไรแต่ว่า Blokees ค่ายใหม่ก็ เขาไปทำตัวเอ่อ Bumblebee นะครับอ๋อในภาคของ Bayverse นะครับผมเดี๋ยวลองดูกันว่ามันจะมาเมื่อไหร่นะครับผมนะฮะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องไมค์ gunplamore นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบายเพื่อนๆ